ทุกคนค่ะทุกคนที่เป็น พี เอ็น แล้วอย่าลืมไป คัดลอกลิงก์มาให้นี่นะคะ กดไปที่ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วไปที่ บัญชี แล้วก็เลื่อนลงมาจะมี คิว อาร์ code อยู่ ใต้ คิว อาร์ code มันจะ สมัครให้เขาสมัครต่อเราได้สามทาง หลักๆกดไปที่ลิงก์รับสมัครของฉันกด ก็ส่งมาให้แอนนี่ สมมติ ส่งให้ใครดีส่ง สมมติส่งให้ ส่งให้คนนี้ก็ได้ลองดู แล้วก็ กลับมาต่อกลับมาที่ รหัสของฉันนี่รหัสของฉันก็ กดเข้าไป แล้วก็วาง ค้างไว้กดค้างไว้แล้วก็วางแค่นี้ค่ะแค่นี้ได้แล้วเวลาส่งให้ส่งสองตัวทำไมต้องส่งสองสองอันนี้เพราะว่าบางทีเขาลูกค้าอะไรนะน้องคนที่มาโหลดอ่ะ เขาเปิด แบบนี้ถ้าเขาเปิดแบบนี้คือเชื่อมต่อแล้วนี่ นี่คือรหัสอันนี้เชื่อมมาแล้ว เราไม่ต้องมาใส่ใหม่ละแต่ถ้าบังเอิญเขาเปิดอีกแบบนึง ถ้าเปิดไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมันจะไม่ได้เชื่อม มันจะต้องมาโหลดแล้วก็เปิดแบบนี้ถ้าเปิดแบบนี้เนี่ย เราต้องเอารหัสตัวนี้ให้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็ส่งคู่มามาเลย ส่งมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครมีคนที่มาสมัครต่อแล้วถามเขาว่ามี พี เอ็น เอ มี เป็น พี เอ็น หรือยังมีลิงก์รับรายได้หรือยังมีแล้วส่งไปให้ คนแนะนำเสร็จแล้วก็ ส่งให้อันนี้ด้วยเราจะได้ช่วยกัน ดูแลเขาเนาะ